สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะพาชม เอ่อ ยอดผักปัง ผักปังค่ะ เขาเรียกว่าผักปัง ผักปังดอก ผักปังกินดอก ผักปังที่เขาไว้กินยอดนั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นแบบ ผักเออเขาเรียกว่าผักปังดอกโดยเฉพาะเลย เนี่ย ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ แม่เคียปลูกเอาไว้ เนี่ย แกงส้มนะ แกงส้มลวกต้ม ลวกต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิ อร่อย อร่อยมาก แล้วยอดมันเคียก็จัดการเด็ดเอาไปต้มแล้ว เอาไปต้มกับยอดบวบ กินกับน้ำพริก เนี่ย ผักปัง แกงส้มนะ แกงส้มปลากระป๋องนะ สุดยอดเลยค่ะ <laughs> ดอกผักปังเนี่ย แต่ถ้าไอ้ผักปังกินยอดอ่ะ ผักปังกินยอดโดยเฉพาะอ่ะ มันจะไม่มีดอกแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นะแม่เนาะ คนละสายพันธุ์กันนะ เออ อันนี้เขาเรียกว่าชนิดดอกแม่บอก มันจะไม่มีดอกแบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าชนิดดอก เพราะว่าไอ้ไอ้พันธุ์นั้นน่ะเขาเอาไว้กินยอดโดยเฉพาะเลย ยอดมันยอดใหญ่ๆอ่ะ นั่นแหละ พันธุ์นั้นน่ะ คือยอดมันเนี่ยเอาไปผัดได้ ผัดน้ำมันหอยได้ด้วย ผัดน้ำมันหอยอ่ะ เวลาผัดอ่ะ ก็ผัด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 พอสลบก็ตักตักกินได้เลย อร่อย อร่อยมาก หวาน เนี่ย อันนี้เป็นผักปังชนิดดอกค่ะ เคลียร์พาเพื่อนๆชม